โอ้ยหนีกันครับพี่น้องสงสารเขาโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยตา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 ย ครับพี่น้องฝนตกกลางคืน ประมาณ30นาทีได้ครับผมเบิ่งน้ำครับพี่น้อง <coughs> โอ้ ตาขี่รถหนีเถอะครับผมโอ้ยเขาแค่นี้แค่นี้มันหลอดตายครับผม น้ำห่วยกับบ้านมีพ่อหยดพ่อแอครับผมน้องโอ้ยหมาสีแม่มันนี่ครับผม ขี้ลายแห้งครับผมดีครับผมเขา มันบ่ท่านตายครับเขาหอมมะลิสุรินทร์ครับผมกข กข105ครับผม เขานักครับผมเขาพันนัก โอ้โห กว่าสิไปเบิ่งกะ โอ้ยบ่อยากฝืนครับพี่น้องเห็นเขาเราสงสารครับถือว่าเห็นซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ โอ้ครับผม ไอ้จังที่เราเจอได้หลายทีเนาะครับเนาะ โอ้ บางมองนี่ก็เขาตายครับผมดินเป็นผงเป็นผุยเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ ครับผมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาขี่รถ แล่นเซิร์ฟลงไปเบิ่งครับผมว่ามันเป็นจังไง ไปตาหลอดแรงวะ โอ้ มีแต่คนมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำแล้วครับผม มาเบิ่งฝนกัน อันนี้ก็ถือว่า น้ำมีพ่ออจอยแจครับผมโอ้ โอ้ยตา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 ยเอาครับผมไปธรรมชาติครับ มันหามกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันหามกันบ่ได้ น้ำก็ได้แค่นี้แหละ แย่แย่แย่ถึงว่าแย่มากๆของพื้นก็เหลือง เหลืองตายโคตรๆแล้วครับผม ของพื้นก็เหลืองตายโคตรๆละ เฮ้ยไปทางไหนวะ ฮะ
ลูกเด็กก็แม่
บ่
ถ่ายยัง
มาหาเบิ่งเขา <laughs> เราจะเอาไฟสูงอยู่นี่ เดี๋ยวครับผมพี่น้องขี่ลงเบิ่ง ดินแกนหมดแหละครับผม บางหมองนี่เขาปล่อยงัวปล่อยควายเลยครับผมแต่แม่นผมมีงัวนะผมจัดแล้วครับพี่น้องนี่ ปล่อยแล้วเขาปล่อยจนให้กินเขาวกินน้ำ ปล่อยให้กินเขาวกินไอ้ปล่อยให้กินเขาวแบบจนเขาตั้งท้องมาเลยครับผม โอ้ ถือว่าโอเคครับผมรอดตายพี่น้องเอ้ย อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนอุ้ย บ่ไหวบ่ไหวครับพี่น้อง อุ้ยดินลมมาสิ เขารอดตายอยู่ครับผม โอ้ยฝนตกกลางคืนเห็นผลครับผม โอ้ โอ้ย ดินโลงเป็นทางเลยครับผม ดีหม่องนี้เป็นเขานะ ฝนตกมาอีกพอสองสามซ้ำครับผม น้ำห้วยมีแท้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขึ้นไกลครับ นี้กันครับ เอ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำห้วยว่า มีบ่ บ่มีพอหยด แต่ว่าปีนี้มันสุดยอดครับผม บ่มีฮอดน้ำล้างดากล้างหอยซ้ำครับพี่น้องเอ้ย มานั่งขี้กะถืกหญ้าปักดากซื่อดอกครับเอ้ย เป็นจังได๋ครับผม บ้านพี่น้องเป็นจังได๋กันครับผม คันแม่นผมไปเห็นเจ้าหนึ่งเพิ่นสิเลี้ยงงัวแบบเพิ่นล้อมไว้อย่างดีครับผม เพิ่นสิปล่อยให้งัวกินแล้วมันแตกกอดีครับผม เขาแตกกอดี เห็นเพิ่นเลี้ยงแล้วว่าเพิ่นเลี้ยงหลาย เว้าถึงงัวก็สิพาไปเบิ่งงัวครับผม ก็เลยพาขี่เลาะเบิ่งกันว่าเป็นจังได๋ครับผมเนาะ นี่น้ำพอได้อยู่ เห็นบ่ ผมขี่เลาะนี่ ฝนตกมาอีกซ้ำหนึ่งเมื่อคืนตกแฮงอยู่ครับผม ฝนตกแฮงอยู่ ผมแล่นลงไป ลงไปกะโลมแล้วเนาะ ว่าหั่นเนาะ ต้องขี่รถหนีครับผม เขาเหยียบลงตมหมดว่าหั่น ว่าแต่มันแห้ง นี่ พอได้น้ำอยู่ตัวนี้ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปครับผมพี่น้อง สุดยอด สุดยอด น้ำห้วยไหม ได้บ่ล่ะพี่น้องเบิ่งว่าห้วยตื้นเขิน ยูคากับบดบังทิวทัศน์ธรรมชาติครับผม มันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังอยู่คือเก่าแล้วครับผม โลกใบนี้ยังเหมือนเดิม แต่คนทำลาย การทำลายนี่คือมนุษย์เฮานี่แหละครับผม ทำลายธรรมชาติไปหมดครับผม ก็ต้อง ทุกมื้อก็มีโครงการ โครงการมาใหม่ปึ๊บ โครงการโคกหนองนาโมเดล เพิ่นว่า คันเข้าโครงการพี่น้อง เข้าโครงการต้องอยู่ภายใต้ข้อกฎเกณฑ์ ข้อบังคับเขา สิถอนโตก็บ่ได้ครับผม เขาเอาหลักประกัน บ่แม่นเอาหลักประกันครับผม เอาสำเนาไว้นะครับเนาะ เขาก็เป็นผู้ดูแล เป็นคนออกเงินออกทองให้ครับผม ก็ว่ากันไปครับผม ธรรมดาคนเฮาบ่มีเงินมีทองอะ เขาหาไปนะครับเนาะพี่น้อง ยุคแบบนี้ครับ ต้องเอาตัวรอดครับผม คือว่าแหละ สู้ๆ กันไปครับ ฝากติดตามผลงานนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม เดี๋ยวเว้าถึงงัว เดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปเบิ่งงัวครับผม เพิ่นปล่อยงัวจนถึงเวลา เขาเริ่มสิตั้งท้องครับผม เขาไปสิแหละ เพิ่นล้อมไว้ จนถึงเวลาปุ๊บเพิ่นกะ คือว่าแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเอาขึ้นเข้าคอกครับผม เข้าคอก เพราะว่าเขาตั้งท้องปล่อยงัวกินบ่ได้ครับผม เขาแต่กอดีเขาเรางามครับผมพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่าวน้องเฮ็ดไปสิแหละให้เบิ่งครับผม ได้เป็นที่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไปพี่น้องไป หาเบิ่งงัวเบิ่งควาย